ช่วง cooking dot com กับผลิตภัณฑ์ธัญพืชและเครื่องเทศตราข้าวทอง เครื่องผลิตน้ำอังคลาย เค วาย เค ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งตรา Little Chef
วันนี้อุ๋ยมีเมนูมาฝากสำหรับคุณแม่นะคะ ที่มีปัญหาเรื่องลูกไม่ยอมทานข้าว วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่มีคุณค่าทางโภชนาการจากธัญพืชนะคะ เรียกว่ามีประโยชน์มากๆเลย เป็นเมนูที่ super healthy มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูมดค่ะก็จะมีถั่วธัญพืชห้าอย่างนะคะก็จะมีถั่วแดงใช่ไหมคะถั่วแดงหลวง
สวัสดีค่ะสวัสดี ถั่ว ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะถั่วแดง ค่ะ
อันนี้เราจะต้องไปแช่น้ำทั้งหมดเนี่ย
แช่น้ำคือทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือมดแช่น้ำแล้วก็ต้มสุกมาหมดแล้ว
มีลูกเดือยอย่างลูกเดือยนี่ก็มีประโยชน์มากเลยนะคะเป็นเอ่อเป็นมิลลิตเย็นใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะ มีฤทธิ์เย็นใช่ไหมอืม
แล้วก็มี เอ่อถั่วเขียวซีกล็อกเลาะเปลือกเริ่มยังไงเอ่ย
ถั่วเขียว เดี๋ยวเราทำสต๊อกก่อนทำตัวซุปก่อน ขอน้ำสองถ้วยค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำอะคาไลน์นะคะ คือสามารถใช้ดื่มเป็นประจำทุกวันก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือจะมาทำอาหารเนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กนะคะสามารถดึงเอาคุณค่าประโยชน์วิตามินต่างๆของสารอาหารออกมา
ค่ะ ซุปปลาโอก็คือแค่เอาน้ำนะคะ มาต้มให้เดือด พอเดือดเสร็จปุ๊บใส่เกลือนิดนึง
ค่ะ
เราก็เอาปลาโอใส่แล้วก็ปิดไฟเลย พอหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราก็รอให้เขาเย็นนะคะ แล้วค่อยมาทำส่วนผสมของไข่ต่อไป
อืมอ่าน้ำซุปปลาโอเย็นแล้วทำไงต่อดี
อ่า ใช่นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็น้ำซุปประมาณสองถ้วยไข่สองฟอง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมิรินนะคะ โชยุนะคะ แล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึง ตักใส่ถ้วย แล้วก็เอาไปนึ่ง
อ่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าสุกแล้วนะคะ
อืมอร่อยค่ะ ไข่เนื้อเนียนเนาะ
คือในตัวธัญพืชอย่างเช่นลูกเดือยเนี่ยเขาก็จะมีความหวานของเขาเนี่ยมันก็จะอยู่ท้องอืมใช่
ก็ครบคุณค่านะคะ ทางโภชนาการหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ อุ๋ยและคุณมดคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนความอร่อยโดย ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช เครื่องผลิตน้ำอังคลาย เค วาย เค โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งตรา Little Chef ความสะดวกของความอร่อย ผงพะโล้และผงหมูแดงตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย